แอนอรดี เตือนภัยคอลเซ็นเตอร์ค่ะพี่น้อง อยู่ๆ ซ้อแอนอรดี ก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหา เพื่อกรรโชกทรัพย์ แล้วก็ข่มขู่สิเอาตำรวจมาจับค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ สาวบัวแบ้ได้มีโอกาสไปเบิ่งไลฟ์สดของซ้อแอนอรดี และเพิ่นได้ออกมาเตือนภัยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ไปทราบข้อมูลของซ้อแอนอรดีได้จั่งใด ข้อมูลของแอนอรดี เมื่อครั้งอดีต ชื่อของเพิ่นที่ตะกี้ตะก่อนเพิ่นบ่ได้ชื่อแอนอรดี เพิ่นบ่ได้ชื่อจริงว่าอรดี แต่เพิ่นชื่อชยาดา ซึ่งเป็นชื่อของเพิ่นตอนที่เพิ่นอายุประมาณ 20 ปี มื้อนี้แอนอรดี เพิ่นก็เลยมาเล่าประสบการณ์ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้มตุ๋นให้ฟังค่ะ เดี๋ยวสาวบัวแบ้สิให้พี่น้องเบิ่งทีเซอร์คลิปสักบางช่วงบางตอนก่อนนะคะ ก่อนที่สาวบัวแบ้สิไปเล่ารายละเอียดให้พี่น้องฟังค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ
ประเด็นที่แอนต้องฟังอ่ะ คือมันเป็นชื่อเดิมของแอน แต่มันหลายปีแล้ว ตั้งแต่แอน 20 ปีพุ้นแหม ตั้งแต่ตอนแอนอายุ 20 ซึ่งแอนก็เลยอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันเอาข้อมูลหรือเอาเบอร์โทรเราเนี่ยมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วทีนี้เราก็เลยฟัง เออ เราฟังเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่คือจริงๆ เราก็ยอมรับเนาะว่า เออ มันเก่งอีหลี มันหาเบอร์เฮาได้อีหยังซี้แหม มันหาเบอร์เฮาได้ หาข้อมูลเฮาได้ หรือว่ามันไปเสิร์ชเอาในกูเกิลวะ อีตองว่า บาดทีนี้ มันก็ด่าข่อย มันก็ด่าข่อยว่าแบบ นี่คุณมาหลอกเอาข้อมูล คุณเป็นแก๊งต้มตุ๋นหรือเปล่า จักผู้ใดต้มไผล่ะเด้อ ข่อยเลยว่าจั่งซี้ <laughs> บาดนี้ข่อยเลยว่า โอ๊ย ก็ยังว่าข่อยบ่ได้ชื่อชยาดา เจ้าสิโทรมาอีหยังซี้นะ เฮาก็เลยเว้าไป จักผู้ใดตั๋วผู้ใด เฮาก็เลยแบบ บาดทีนี้มันเลยมีเสียงก่อนที่มันจะตัดสายไปนะคะ ผู้หญิงน่ะมันก็เถียงเถียงแล้วมันก็ด่าข่อย ด่าข่อยบักคักเลย ด่าข่อย บาดทีนี้ด่าข่อยบักคักเลย บาดทีนี้เลยมีเสียงผู้ชายแทรกเข้ามาว่า อ๋อ ก่อนที่จะตัดสายนะ แอนก็เลยบอกว่า ถ้าสมมติว่ามีหมายจับหรือว่าแบบโดนข้อกล่าวหาจริงๆ ให้เจ้าหน้าที่มาหาที่บ้านเลย แอนก็เลยบอกอย่างนี้เนาะ ให้เจ้าหน้าที่มาหาที่บ้านเลยค่ะ คือแบบ เออ มึงไปบ้านหลังใดก็มึงก็ไปหากูโลด ตอนนี้กูมีบ้านอยู่สี่ห้าหลังอะ ไปจังซี้นะ คือก็คิดว่าจั่งซั้นน่ะนะ บาดทีนี้ มันก็เลยว่า เลยมีเสียงผู้ชายแทรกเข้ามาว่า โอเค โอเค ให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งจับเลย ให้ไปจับเลย พะนะ เออ มาจับโลด ฉันว่าจั่งซี้
เป็นไดคะพี่น้อง เมื่อได้ชมคลิปที่ซ้อแอนอรดีเพิ่นเตือนภัยแล้ว เรื่องมันมีอยู่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย โทรมาจากบอกว่าอยู่เสม็ดค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณชยาดาใช่ไหมคะ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชื่ออิหยัง ประภาสิริ ชื่ออิหยังจักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ มาบอกกับแอนอรดีว่า คุณเนี่ยได้ไปทำสัญญาเช่าบ้านที่เสม็ด ทั้งๆ ที่เพิ่นเนี่ยก็บ่รู้เรื่อง แล้วก็ถามเพิ่นว่า คุณชื่อชยาดาใช่ไหม แอนอรดีก็เลยบอกว่าใช่ มันเป็นชื่อแอนอรดีอะ เมื่อครั้งที่แอนอรดีเนี่ยอายุประมาณ 20 ปี แอนอรดีเพิ่นก็สงสัยว่า เอ๊ะ ไปทราบข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังของเพิ่นเมื่อในอดีตได้จั่งใด หลังจากนั้นคอลเซ็นเตอร์ก็เว้าอีกว่า คุณชยาดาคะ คุณได้ไปทำสัญญาเช่าบ้านที่จังหวัดเสม็ด ที่เสม็ดนะคะ และคุณไปเช่าบ้านกับคนนี้ และในบ้านหลังนี้เนี่ยมีการทำเรื่องผิดกฎหมายเกิดขึ้น คุณต้องรับผิดชอบ อ้าว แอนอรดีเพิ่นก็งงเนาะว่า เพิ่นไปเช่าบ้านอยู่เสม็ดตั้งแต่ตอนใด แล้วผู้ใดไปเฮ็ดเรื่องราวผิดกฎหมายในบ้านหลังนั้น เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่รู้เรื่อง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ว่า ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ยอมรับ เราจะโอนสายคุณไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ้าว แอนอรดีเพิ่นก็อยากรู้เนาะว่า เนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปเอาชื่อเพิ่นในอดีตมาได้จั่งใด แอนก็บอกว่าได้ค่ะ แต่ว่าทั้งที่จริงเนี่ยเพิ่นก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่เพิ่นก็หลอกว่ามันน่ะสิเว้าอิหยังออกมาแน่เนาะพี่น้อง บัดนี้ช็อตเด็ด มันโอนสายไปหาเจ้าหน้าที่ที่มันอ้างว่าเป็นตำรวจนั่นล่ะพี่น้อง แล้วมันก็บอกให้แอนอรดีว่า คุณชยาดาคะ ถ้าโอนสายไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเนี่ย คุณต้องบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ว่ามาคุยเรื่องบ้านเช่า มันบอกจั่งซี้ พอโอนสายไปปุ๊บ แอนอรดีก็ได้คุยกับคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจ สวัสดีค่ะ ดาบตำรวจอันนั้นอันนี้จั่งซี้นั่นล่ะพี่น้องเนาะ แอนอรดีก็เลยบอกว่า มันถามว่าติดต่อเรื่องอะไรคะ แอนอรดีก็เลยบอกเรื่องบ้านเช่าค่ะ แล้วมันก็เว้าหลอกหลอกไปเนาะพี่น้องเนาะว่าแอนนี่ไปเฮ็ดสัญญาบ้านเช่าอยู่ที่เกาะเสม็ด อยู่บ้านเช่ากับคุณประภาสิริอิหยังนี่ล่ะ แล้วมันมีการทำเรื่องผิดกฎหมายเกิดขึ้น ซึ่งถ้าคุณไม่อยากโดนจับ คุณต้องเฮ็ดตามจั่งซั้นจั่งซี้ แอนอรดีก็เลยบอกว่า ถ้าแอนเนี่ยทำผิดจริงเนี่ย ให้เจ้านำมาบ้านข่อยเลย บ้านข่อยอยู่ไสให้นำมาเลย มันก็เลยขู่ว่า ถ้าคุณไม่ยอมรับ เราจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหาคุณถึงบ้าน แอนอรดีก็เลยบอกว่า ส่งมาเลยค่ะ ส่งมาเลย จะรอที่บ้าน ซึ่งแอนก็บอกว่าบ้านแอนเนี่ยมีประมาณสี่ห้าหลัง อ่ะ มาเลย จิส่งมาบ้านหลังใด แล้วมันก็สิมีเสียงผู้หญิงขู่ออกมาว่า ส่งตำรวจไปจับเลย ผู้ชายก็ขู่เข้ามาในสายว่า เอาตำรวจไปจับเลย เอาตำรวจไปจับเลย แอนอรดีก็เลยบอกว่า มาเลยค่ะ เอามาเลย เอาตำรวจมาจับเลย นี่มันก็ว่ากันไปว่ากันมา อ้าว แล้วทำไมคุณมา ถ้าคุณไม่ยอมรับ แล้วคุณจะมาคุยกับเราทำไม มันว่ากับแอนอรดีจั่งซี้เนาะ แอนอรดีก็เลยบอกว่า เอ้า ก็คุณบอกว่าฉันไปเช่าบ้านผิดกฎหมาย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เลยบอกว่า แบบนี้คุณมาล้วงลับข้อมูลเรานี่ แอนอรดีก็เลยบอกว่า นี่มันเป็นข้อมูลของแอนอรดีเนาะ เป็นข้อมูลของเพิ่นตั้งแต่ในอดีตที่พวกมันนำมาได้ แล้วมันเอามาหลอกนะ แต่ว่าแอนอรดีเนี่ยเพิ่นรู้ทัน เพิ่นก็เลยอยากออกมาเตือน เตือนพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี เตือนพวกเฮานี่ล่ะพี่น้องว่า อย่าหลงเชื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บ่ว่ามันสิขู่เอาตำรวจมาจับ หรือว่ามันสิเฮ็ดหยังก็ตามแต่นะคะ อย่าหลงเชื่อ เพราะว่าพวกเนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพพี่น้อง มันสิอ้างว่าเฮามีหมายจับ เฮาไปเฮ็ดสัญญาเช่าผิดกฎหมาย มีคนนำชื่อเฮาไปเฮ็ดสัญญาผิดกฎหมาย เฮ็ดให้เฮามีหมายจับออกมา ถ้าเราไม่กดปุ่ม กดเลขตามที่มันบอก เฮาก็สิถูกตำรวจจับ ถูกออกหมายจับ ส่งตำรวจมาจับจั่งซี้ล่ะค่ะ แอนอรดีเพิ่นก็เลยอยากมาเตือนภัย และเพิ่นก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย จั่งมีชื่อของเพิ่น ข้อมูลของเพิ่นในอดีตที่เพิ่นเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ในอดีตเนี่ย มันคือมีข้อมูลว่าเพิ่นชื่อชยาดาได้ เพิ่นก็เลยสงสัยว่ามันเนี่ยไปล้วงลับข้อมูลเฮามาจากใด แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันก็อาจสิรั่วมาจากหลายที่หลายหม่องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี้เนี่ยโลกไอทีเนี่ยมันแฮกกันง่าย พวกแฮกเกอร์เนี่ยมันบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้อง แฮกเกอร์มันตั้งหน้าตั้งตาหลอกคน แฮกข้อมูลไปหลอกคนค่ะ สาวบัวแบก็เคยเจอคือแอนอรดีนะพี่น้อง มันโทรมามันบอกว่าอยู่ชลบุรี มันบอกว่าสาวบัวแบเนี่ยไปเฮ็ดสัญญาบ้านเช่าอยู่คือกัน แล้วก็บอกว่าบ้านเช่าเนี่ยมีการทำเรื่องผิดกฎหมาย ให้เฮาติดต่อดาบตำรวจหญิงอันนั้นอันนี้เนาะ แต่พอนี่เฮาด่ามันไป เฮารู้ทัน มันก็ด่าบอกว่าเดี๋ยวตำรวจมาจับเฮา คือจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากเตือนพ่อๆ แม่เอฟซีที่ว่าถืกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหา บ่ต้องตื่นตระหนกตกใจ ด่ามันไปเลยค่ะพี่น้อง คันแม่นมันบอกว่าเฮาถืกเอาชื่อไปเช่าบ้าน ไปเฮ็ดบ้านพัก ไปเช่าบ้านแล้วก็พัก แล้วก็เฮ็ดผิดกฎหมายนี่ เฮาด่ามันได้เลย มันเป็นเรื่องที่เป็นพล็อตเรื่องที่ว่าซ้ำๆ กันมาพี่น้อง ซ้ำๆ กันมา แล้วก็เอามาหลอกอย่างต่อเนื่องเนาะ ช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาด ได้ข่าวว่าทางการจีนนี่ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่เด้พี่น้อง ทางการจีนบุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางตอนเหนือของพม่าแล้วก็เวียดนาม จับได้ฉีดยาให้ตายเลยพี่น้อง ถ้าจับได้ฉีดยาตายภายใน 2-3 นาที และถ่ายทอดสดออกอากาศ เพราะว่าจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง เป็นคดีตัวอย่าง บ่รู้ข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวแบก็ไปเลื่อนเจอมาในติ๊กต็อกพี่น้อง ก็เลยนำมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า ทางการจีนนี่กำจัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขั้นเด็ดขาด ให้เป็นกรณีตัวอย่างคือ จับได้หลายร้อยคน ฉีดยาเข้าเส้นเลือด 2-3 นาทีตายแบบบ่ทรมานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่ามันอีแท้มันอีปลอม แต่พวกคอลเซ็นเตอร์นี่มันหลอกลวงอยู่แล้วค่ะ ซ้อแอนเพิ่นเลยออกมาเตือนภัยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ